นะครับอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กดติดตามอินสตาแกรมนะครับ หรือว่าแฟนเพจของน้องกัปตันรถติ๊กด้วยนะครับ และในตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ทำโทรศัพท์มือถือหายนะครับ มาสามารถมารับติดตามคืนได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ
กัปตันพรุ่งนี้ไม่ไปเชียงใหม่แต่ไปรับตอนกลับนะ
กัปตันออกค่าเครื่องให้หน่อยจะไปเชียงใหม่ด้วย
ขับรถไปคืนนี้เลยดีปะ พี่ทิศพรุ่งนี้ไส้อั่วกิโลนึง กลับบ๊ายบาย ดูหน้า เฮ้ยเดี๋ยวไปรับตอนกลับ
ไม่ยอมออกค่าเครื่องให้อ่ะจะไปเชียงใหม่ด้วย กล้วยกล้วย ทะเบียนรถทะเบียนรถทะเบียนรถเจ๊ พอพอสามเจ็ดเก้าสาม